มีอาวุธพร้อมเลยนะครับ
อันอันนี้มีชื่อของเขานะฮะ
แล้วครับ
อันนี้ชื่อน้องมูมูนะฮะ
น้องมูมู
นะครับ
<laughs> อันนี้จะเป็นสูตรลับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ เต็มไปด้วยกะทิที่ผสมกับเครื่องเทศนะฮะ
โอ
กินแล้วรู้สึกนุ่ม
้ และสังเกตนะครับบริเวณภายในร้านในรีสอร์ทของ DOD นะครับจะมีเสาที่เป็นกลมๆนะครับเรียกว่าลบเหลี่ยมได้ดีมากนะครับทำให้ทุกอย่างมันมีพลังที่ที่มันหมุนเวียนนะครับคนจีนเขาจะชอบในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน อ่าวันนี้ตอนนี้ผมได้กินไก่แบบน้ำลายไหลแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องชิมแบบสุดยอดเลยนะครับ
ครับต้องลองครับ
สูตรนี้นี่กว่าจะได้นี่ใช้เวลานานไหมครับอาจารย์น็อตครับ
อันนี้เรา test กันมาก่อนเปิดร้านเนี่ย test เป็นปีเหมือนกัน เพราะว่า
โอ้โห
คือด้วยด้วยสูตรตรงนี้คือเรายังไม่เคยเห็นที่ไหน
ครับ
และเป็น concept ที่ผม ได้แจ้งกับทางทางเชฟที่คิดสูตรนะครับ
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่า กว่าจะได้ตรงนี้ออกมาเนี่ยก็ผมว่าผมกินไก่ไปฟาร์มเลยฮะ
ครับ
มันก็เลยแบบโอเคฮะ
<laughs> โอ้โหสุดยอดเลยครับอันนี้เป็นไก่บ้านเลยใช่ไหมครับอาจารย์ดอทครับคัดมาอย่างดี
ครับครับ อันนี้ ต้องให้อาจารย์เอกชิมว่ามันหนังกรอบแล้วก็เนื้อนุ่มขนาดไหนนะฮะ
โอ้โห ครับ ว้าวนี่แหละครับก็คือเห็นไหมครับเรียกว่าหาแร่สดๆถ้าเกิดว่ามาร้านนี้บอกขอน้องมูมูก็จะมีเชฟแร่นี้ให้เลยไหมครับ
เดี๋ยวครับ ครับ อ่า นอกเหนือจากไก่ที่มีความเฉพาะแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับ
โอ้โห
ยังมีเครื่องเครื่องเคียงของเราเนี่ย
ครับ
อย่างผักนี่คือผักออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
โอ้ผักออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ต้องบอกร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่านี้ได้ได้ได้รับได้รับเขาเรียกการการันตีแล้วก็รับมาตรฐานเรื่องผักออร์แกนิกมานะครับรวมถึง
ว้าว ครับ ผักออร์แกนิก
อย่างกระเทียมหมักหรืออย่างอย่างอย่างมันมันมันอบพ้วกนี้ก็
โอ อันนี้คือกระเทียมหมักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะมีจะมีรสชาติค่อนข้างอร่อยมากนะครับ
ว้าวสุดยอดเลยครับ
นอกจากเมนูหลักของเรานะฮะอันนี้
ครับนี่
แนะนำอีกสองตัว
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับครับ
นะครับก็จะมี ยำส้มโอเฟนเนล
ยำส้มโอนะครับ
ยำส้มโอเฟนเนลนะฮะ
เฟนเนลโอ้
ครับ
โหยำส้มโอเฟนเนลนะครับนี่นะครับหน้าตา
นะครับก็คือยำส้มโอเราเนี่ยเราจะใส่เครื่องเทศฝรั่งที่ชื่อว่าเฟนเนลไป
โอ้โห
จะทำช่วยยกระดับรสชาติของยำส้มโอขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ครับ อื
อ่า
มเฟนเนลนี่มันคือมันคือวัตถุดิบแบบไหนล่ะครับอาจารย์ดอทครับ
เป็นเครื่องเทศฝรั่งครับก็จะมีกลิ่นคล้ายๆมิ้นท์
อื
นะครับแต่หัวเนี่ยเขาจะคล้ายๆหัวหอม
ม กลิ่นคล้ายๆมิ้นท์แต่หัวคล้ายๆหัวหอมนะครับเฟนเนล
อ่าแล้วอาจารย์ เอกต้องลองชิมนะครับกับกับอีกตัวหนึ่ง
สุดยอด สุดยอดเลยครับ ครับ
นะฮะก็คืออุนาดุ
อุณดุนะครับ
อ่า เดี๋ยวก่อนที่ถึงอุนาดุเนี่ยเราจะลองไล่อาหารเป็นแต่ละอย่างกันเลยดีกว่า
อ ครับ ว่าส่วนไหนที่เรียกว่าอร่อยที่อาจารย์ดอทชอบที่สุดครับ
โอ้ทุกส่วนธรรมดาผมผมชอบผมเป็นคนชอบกินปีกคือเราอยากจะให้มันมีรสสัมผัสที่มันแปลก
<laughs> ครับ
เราก็เลยนำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่เคยกินไก่ย่างจิ้มซีฟู้ดครับ อร่อยมาก ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับ แล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับ ในคลิปดีๆ ทุกๆ คลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับ และดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ